มาครับ วันนี้ ผมจะมาขุนปลากัดนะครับ ก็จะขุนปลาเพศเมียนะ ลงในกระป๋องนะ เพื่อที่จะทำการเพาะ รอบต่อไปนะครับ ก็รอให้อากาศร้อนน้อยกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่าขืนเราเพาะช่วงนี้นะ อากาศร้อนขนาดนี้ปลาเพาะไปก็ ลูกก็ร่วงง่ายนะครับ แล้วก็ปลาไม่รัดไข่ไม่มีประสิทธิภาพฝ่อง่ายอะไรเงี้ย น้ำร้อนนะครับ ก็ควรที่จะ เตรียมแม่พันธุ์ไว้ก่อน รอฝนตกหรือไม่ก็ช่วงอากาศเบาบางกว่านี้หน่อย ร้อนน้อยกว่านี้หน่อยเราค่อยเพาะนะครับ ก็จะได้ผลดีฝ่านะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นกระป๋องสีป๋อง ป๋องหมักผลไม้นะครับ ธรรมดาทั่วไปเลย ที่ผมเลือกใช้กระป๋องเนี่ยเพราะว่า ป้องกันพวกที่ศัตรูที่จะมาทำร้ายปลาเราได้นะก็พวกคางคกพวกกบอะไรพวกเนี้ยก็ไม่สามารถโดดถึงนะก็เลือกเลือกใช้กระป๋อง ก็จะตัก ปลาใส่ในกระป๋อง หนึ่งตัวนะครับ ที่เลือกสถานที่ว่างๆให้เขาอยู่เนี่ยเพราะว่า ปลาในเวลาอยู่ที่ว่างๆเนี่ยเขาก็จะขยายตัว ขยายตัวขึ้นทำให้ไข่เขาเยอะขึ้นอุดมสมบูรณ์นะครับ เขาถ้าตัวเมียเนี่ยปลาปลาเพศเมียเนี่ยยิ่งสมบูรณ์เท่าไหร่นะยิ่งสมบูรณ์มากเท่าไหร่นะเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ลูกเยอะ ไข่สมบูรณ์ออกลูกมาแล้วติดเยอะลูกตัวใหญ่ก็จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่าที่ แม่ปลาที่ไม่สมบูรณ์ตัวเล็กๆนะครับ ก็ควรที่จะ ทำการขุนก่อนไม่ว่าจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระป๋อง ที่เพื่อนๆมีก็ได้ แต่ว่าพื้นที่ผมจะเป็นพื้นที่เปิด ผมก็เลยต้องใช้กระป๋องป้องกันศัตรูที่จะมาทำร้ายปลาเรา ก็ ใบหูฟางนะครับก็จะใส่ไปกระป๋องละหนึ่งใบแบบนี้เลย เพราะว่าถ้าเนี่ยอย่างก้านเนี่ยถ้าเรา รู้เราตากแห้งแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องก้านก็ใส่ไปได้เลย ใบไหนเล็กเราก็ใส่เพิ่มไปหน่อย ที่ผมขยำเนี่ยนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ ประสิทธิภาพของใบเนี่ย มันออกฤทธิ์เร็วขึ้น ออกฤทธิ์เร็วขึ้นกว่าเราใส่ทั้งใบนะครับ ก็จะไม่ค่อยเปลืองใบหูฟางเราเท่าไหร่ เรื่องสีน้ำเหมือนกันนะครับ ปลากัดเนี่ยนะครับ ถ้าสีน้ำเนี่ย สีน้ำเข้มๆเนี่ยปลากัดอยู่ได้นะ ปลากัดอยู่ได้ไม่เป็นอะไรนะแต่ถ้าสีน้ำจางๆเนี่ย ก็ไม่ดีนะครับ ช่วงยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราก็ต้องใส่น้ำให้เข้มๆหน่อย เพื่อที่จะให้ปลาเราอยู่ได้อย่าง อย่างปลอดปลอดจากโรคต่างๆนะครับ ก็อย่างเราเลี้ยงอาหารเราไปเนี่ยถ้าเราใส่น้ำเข้มๆเนี่ย อาหารตกค้างเนี่ยใบหูฟางเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ช่วยปกป้องไม่ให้น้ำเราเสียเร็ว ครับพอน้ำเราไม่เสียเร็วปุ๊บโรคต่างๆก็จะมาทำร้ายปลาเราไม่ได้ ก็จะประมาณนี้ผมจะขุนไว้อย่างเงี้ยประมาณสิบห้าวัน พอเราถึงเวลาเพาะเราก็ตักแยกไปเพาะได้ ก็จะเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นไข่ตุ๋นเต้าหู้ไข่หรือไรแดงลูกน้ำได้หมดเลยนะครับจะเลี้ยงแบบไหนก็ได้ สลับกันก็ได้นะครับ